สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้ไลน์โทรเข้า แล้วไม่ได้ยินเสียงนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราทำไปแล้วมันมีปัญหาเรื่องเสียงพูดนะครับ เสียงเบา ตอนนี้จะขอแก้ไขให้นะครับ ครับ เราเข้ามาที่ LINE นะครับ ครับ แล้วก็มาที่หน้าหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มารูปฟันเฟืองนะครับ เข้ามาที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาโทรนะครับ แล้วเราก็มาเลือกปิดสวิตช์ตรง ใช้ฟังก์ชันโทรร่วมกับ iPhone นะครับ กดปิดสวิตช์ตรงสีเขียวๆ โยกปิดสวิตช์ตรงสีเขียวได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ นี้ก็จะสามารถโทรเข้ามาได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้ยินเสียงอีกนะครับ เรามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าแล้วก็มาที่เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มาที่ Line นะครับ มาที่ Line นะครับ แล้วเรามาที่การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดเผื่อมาเช็คดูนะครับ เผื่อมันกดปิดอยู่นะครับ อนุญาตให้แจ้งเตือนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรามาที่เราเข้าไปที่การตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ทั่วไปนะครับ แล้วเราก็มาดึงข้อมูลจากแอปเบื้องหลังนะครับ แล้วเรามาเช็คหน่อยนะครับว่า Line นะครับ ว่าได้เปิดเป็นสีเขียวแบบนี้อยู่ไหมนะครับ โอเค ถ้ามันกดปิดอยู่อย่างนี้เราก็กดเปิดกันนะครับ ปิดสวิตช์นะครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถโทรเข้าได้แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ